อันโตเนลลา ร็อกคุซโซกลายเป็นชื่อที่แฟนบอลให้ความสนใจหลังการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกของอาร์เจนตินา เพราะเธอคือภรรยาผู้เป็นกำลังใจสำคัญของลิโอเนล เมสซี่ สตาร์ผู้พาทีมมาถึงฝั่งฝัน จนทำให้เรื่องราวความรักของทั้งคู่ กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง จะเป็นอย่างไรข่าวสดสปอร์ตรีแคปรวบรวมเรื่องราวมาเล่าให้ฟังค่ะ หลังจากพาทีมชาติอาร์เจนตินาผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ได้สำเร็จ โดยถือเป็นสมัยที่ 3 ของชาติอย่างยิ่งใหญ่แล้ว เรื่องราวของลิโอเนล เมสซี่ สตาร์ดังของทีมที่แฟนๆ เอาใจช่วยอยากให้คว้าแชมป์ก็กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ซึ่งนอกจากฝีเท้าของเมสซี่ที่แฟนบอลทั่วโลกยอมรับแล้ว อีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์ผ่านโลกออนไลน์และได้รับความสนใจอย่างมาก ก็คืออีกหนึ่งกำลังใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จและเคียงข้างนักเตะรายนี้มาโดยตลอด นั่นก็คืออันโตเนลลา ร็อกคุซโซ ภรรยาสาวคนสวยของแข้งวัย 35 ปี ถ้าหากเบื้องหน้าความสำเร็จของลิโอเนล เมสซี่คือการได้โลดแล่นในสนามหญ้าท่ามกลางแฟนบอล เบื้องหลังผู้ที่คอยผลักดันเขาก็น่าจะเป็นอันโตเนลลาภรรยาคู่ชีวิต ที่คบหากันมายาวนาน ผู้ที่เป็นรักแรกและรักเดียว เป็นแม่และภรรยาที่เป็นลมใต้ปีกของเมสซี่ เรื่องราวความรักแสนหวานของทั้งคู่เริ่มต้นตั้งแต่วัยเยาว์เลยค่ะ ทั้งสองคนพบกันตั้งแต่อายุ 5 ขวบ เนื่องด้วยอันโตเนลลาเป็นญาติของเพื่อนสนิทของเมสซี่ และเมสซี่เคยเขียนจดหมายรักถึงเธอด้วย พร้อมกับบอกว่าเมื่อโตขึ้นจะเป็นแฟนกันได้ไหม จากนั้นทั้งคู่ก็รู้จักและติดต่อกันเรื่อยมา กระทั่งเมสซี่ได้ย้ายไปอยู่ที่บาร์เซโลนาด้วยวัย 13 ปีทำให้ทั้งคู่ต้องค่อยๆห่างกันออกไป แต่แล้วอีก 5 ปีต่อมาอันโตเนลลาต้องสูญเสียเพื่อนรักที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนซึ่งเมสซี่จัดการซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางกลับมาหาเธอที่อาร์เจนตินาทันทีเมื่อรู้ข่าวเพื่อปลอบใจเธอ ซึ่งจุดนี้ทำให้ทั้งสองคนก้าวข้ามผ่าน friend zone กลายเป็น fan zone กันจนถึงวันนี้ และสุดท้ายอันโตเนลลาตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่สเปนกับเมสซี่ในเวลาต่อมา ซึ่งเมสซี่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรักครั้งนี้เอาไว้ว่าเขารู้สึกมีความสุขและเป็นตัวของตัวเองเมื่อได้อยู่กับอันโตเนลลาหลังจากรู้จักกันมา 25 ปี ทั้งคู่ตกลงปรงใจแต่งงานกันในปี 2017 ซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจแล้ว 2 คนก็คือเตียโกและมาเตโอ และหลังจากแต่งงานกัน 1 ปี ทั้งคู่ก็ต้อนรับลูกชายคนที่ 3 ก็คือชิโร่ กลายเป็นภาพครอบครัวในฝันของใครหลายคน ทั้งคู่อยู่เคียงข้างกันเสมอในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดหรือว่าแย่ที่สุด รวมถึงในช่วงการตัดสินใจครั้งใหญ่ของแข้งวัย 35 ปีที่ต้องอำลาถิ่นคัมนูของสโมสรบาร์เซโลนาที่เขาอยู่มากว่า 20 ปี เพื่อไปเริ่มต้นที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงในประเทศฝรั่งเศส ท่ามกลางคราบน้ำตา ซึ่งอันโตเนลล่าอยู่เคียงข้างและส่งกำลังใจให้กับสามีอยู่ด้านล่างเวที เมสซี่และอันโตเนลล่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ฝรั่งเศสและคอยเป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอ จนถึงวันที่สิ่งที่สตาร์ชาวอาร์เจนตินาฝันถึงมาโดยตลอด นั่นคือการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับชาติบ้านเกิด ซึ่งตลอดทัวร์นาเมนต์อันโตเนลล่าพร้อมด้วยลูกๆทั้ง 3 คนเดินทางไปที่กาตาร์และอยู่เชียร์เมสซี่จนถึงฝั่งฝัน หลังการคว้าแชมป์ของเมสซี่ภรรยาของเขาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียบอกเล่าความรู้สึกถึงสามีอันเป็นที่รัก โดยบอกว่าฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นอย่างไร เราภาคภูมิใจในตัวคุณอย่างมากลีโอ ขอบคุณที่สอนให้เราไม่ยอมแพ้ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ในที่สุดคุณก็ได้เป็นแชมป์โลกแล้ว เรารู้ว่าคุณทุกข์ทนมาหลายปี แต่สิ่งที่คุณต้องการคุณทำได้แล้ว อีกโมเมนต์ที่กลายเป็นไวรัลหลังจากมีภาพปรากฏให้เห็นว่าเมสซี่ที่เพิ่งคว้าแชมป์โลกมาหมาดๆถือโทรศัพท์ถ่ายรูปของภรรยากับถ้วยฟุตบอลโลกด้วยรอยยิ้ม ท่ามกลางลูกๆของพวกเขา รวมถึงสายตาของทั้งคู่ที่มองกันอย่างหวานชื่นอยู่เสมอ เป็นบรรยากาศครอบครัวสุดอบอุ่นที่แฟนๆต่างพากันอิจฉา และต่างพากันยกให้เมสซี่เป็นสามีตัวอย่างเลยทีเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวความรักของแข้งดาวดังที่ตอนนี้ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในยุค ที่แม้คำว่าตลอดกาลอาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีจริงหรือเปล่า แต่คำว่ารักแท้เมสซี่และอันโตเนลล่าถือเป็นคู่รักที่พิสูจน์และทำให้เห็นแล้วว่ามีจริง ก็ขอให้ทุกคนได้เจอรักแท้แบบที่ลีโอและอันโตเนลล่าได้พบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ข่าวสดสปอร์ตรีแคปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ